สวัสดีครับ ผมลูกชาวนาพาเราครับวันนี้ก็ได้มาเบิ่ง คอกควายของพ่อเก๋นะครับเนาะ ควายงามเพิ่นครับ มาไทยให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นกันครับของ เอฟ ซี ลูกเถิกงามอยู่เลยครับเนี่ย ปึ๊บ
อย่า อย่าอย่า
นี่ตื่นกล่องนะครับตื่นกล่อง
อย่า อย่า
โอ้จะแม่เงี้ยบึกเลยครับงามอยู่ครับ
อย่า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 
พวกน่ะผมมันเรียนมันตื่น
โอ้ยมันตื่นอย่าอย่า
ยังบ่ทันได้เปิดราคาเนาะพ่อเนาะ
เออไม่ต้องให้มันเปิดหรอกละ
ครับผมคันเปิดก็บอกผมผมจะได้มาถ่ายให้เอฟซีได้เบิ่ง
เออคันเขาว่าจะจะบอก เออ อย่างานเดี๋ยวมันยากนี่
มาเที่ยวจาก
ขี้แตกแล้วเออ
แข้งขางามดีครับแข้งขาใหญ่กำได้หน้าหลังดีครับแม่นี่ สูงก็สิประมาณร้อยสามสิบบวกนี่แหละครับ โอ้คนทรงลูกงามๆนะครับนี่ลูกคน
อย่า
ลูกคนมีตัวมุกมุกงามๆนะครับลูกคนนะ
อย่า เป็นบ้าที่
แม่นี่แม่ใหญ่ครับแม่นี่ แม่นี่สิสูงอยู่ร้อยสามสิบสอง
อย่าอ่ะอ่ะอ่ะ
พ่อบริวัติบางส่วนสูงเงยเทียนบ่ครับ
วายบริกาวได้เบิ่งนั่นแหละว่ามันควายแล้วก็เลี้ยงไปตามมีตามเกิด
อืม
บ่ได้รู้วิดบ่ได้วัดบ่ได้
โอ้ตัวเถิกบ่พันเนาะเนี่ยตัวเถิกบ่นั่น
ตัวเถิกเบิ่งนี่
เอองามดีเลยพ่อเนี่ย
บางทีนะคักอีหลีเนี่ยว่าเบิ่งของเบิ่งอันคอมันโน่นหนังคอมันทันลุมริม
ครับ กล้วยบ้านๆนะครับพ่อบ้านๆหมดเนาะ
พอมันบ้านบ้านเนาะพอมันก็ขายไปพอมันก็
อืม
มา
งามอยู่ครับพี่น้องครับงามอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ท่านได้เปิดราคาเนาะครับเนาะก็กล้วยมันใหญ่เที่ยวมันอยากเปิดราคาก็สิมาเปิดราคาให้พี่น้อง ได้เห็นได้รู้จักกันอีกอยู่ครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
ทางดังปืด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 เลยเพิ่น
หายดังตัว นั่นหลายแม่เลยอ่า
งามครับหน้าเขาเปิดง่ายดีหน้าสวยครับกล้วยแม่เนี่ยครับ
อ่า
สูงประมาณร้อยสามสิบสองสามสิบสามมงคว้าครับตันเจอเลยครับ
อ่ายัดยัดยัด ยา
ก็ยังบริวัดบงนะครับเนาะกะว่าคันเพิ่นสิเปิดราคาก็จังมาวัดราคาจังมาวัดไอ้
เออจะใครเออ ทางเอามาวัดจังค่อยส้นสูงมัน
ส่วนสูง ครับถ้าเพิ่นอยากเปิดเดี๋ยวผมก็สิมาถ่ายให้พี่น้องได้เห็น
เออ
เอฟ ซี ผู้ใดก็สิได้เห็นกันอยู่หรอกครับ งามอยู่ครับหน้าเขางามอยู่กล้วยทรงลูกครับมีแต่ตัว อ้วนๆเลยครับกล้วยน่ะ อ้วนๆงามๆเลย
ยัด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 
ตัวแม่ทั้งหน้าของผู้ใดเป็นพ่อ
มันคุ้ยตัวแม่ทั้งหนานะคุ้ยหลวง
โอ้กล้วยหลวง
ต้องไม่ได้หรอกนะอืม
กล้วยหลวงเนาะ
อืมคุ้ยหลวงอันช่วง
ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะคันมีเปิดราคาดีผมก็สิมา
นี้
ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นได้หูกันอีกนะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับสวัสดีครับ